โอ้ อันนี้บ่หางมดน่ะ
นี่ละทั้งหมด
หางมดไทยนี่ว่ะ
เยอะ
ป่าอันเฮาอันเฮาอันเฮาไปซอกมันอันเฮาไปซอกมันแม่นเอานี้มันบ่
แม่แล้วอันนี้แหละอันทำมาซอก
ป่า
โอ้ไปใกล้ดีแต่มัน
<laughs> เดินไป เดินไปหมด สบายดีทุกคน สบายดี เอฟ ซี ฟังลาวฟังไทยเด้อแล้วก็สบายดีหมดทุกคนเลยเนาะแล้วก็ซินเจ้าไอ้น้องเวียดนามแล้วก็สวัสดีครับ เอฟ ซี จากฝั่งไทยแล้วก็ อยู่ต่างประเทศก็สบายดีเด้อมื้อนี้ก็
คุณเสียง
มื้อนี้บ่าวเสียงก็ได้มีโอกาสส่วนครอบครัวแล้วก็ น้องสาวเนาะที่จะเข้าป่าไปหาอาหารแบบบ้านๆ
เดี๋ยวลงน้องก็แล้ว
มีทาง มีทางอาหารการกินแบบว่า
ว่าเป็นน้อง
ไข่มดเนาะไปต้อยไปหาไข่มด ไข่มดไห่อยู่ในป่า ไปนี่ไปทางนี้เนาะอืม
สวัสดี
บายดีเด้บายดี เอฟ ซี เด้
สวัสดี อ้าวไอ้ดินเอฟอ่ะ
สาวสาวงาม
บ่
สาวงามสาวคนเด้อสบายดีเบิ่งสาวลินสบายดีเบิ่ง
บ่
อ่า
<laughs> ไปเฮาเดินทางไปนำกันทุกคนเอาอุปกรณ์เฮามีมีเด้อเลยอุปกรณ์น่ะเบิ่งดู
ลุงพัด
อันนี้ลงพัดเก็บเอาไปอันอันต่อยเอาไข่มดเสื้อเดี๋ยวก็ต่อยเอาเสื้อนี้ป่ะ
ลุงเบิ้ง แม่แล้ว
เออ
อันนี้อันใบสู้ซะ
เออใบใบสูมดเนาะ
ไปสุด
มื้อนี้ <laughs> ขี่สามคนไปแบบมื้อนี้นะ ขี่สามคนไปเลยเนาะไป
อันซ้ำ
ไปไปเลยทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางไปเนาะ เราก็จะไปไปป่าหั่นแหละเนาะเราออกจากเหือนไปก็ประมาณ สองสามลักแหละหรือว่าสองสามกิโล เราก็จะผ่านขั้วไปเนาะ น้ำซ้ำโอ้มีผู้สาวมาชมวิวได้นี่ อากาศมื้อนี้ก็หนาวแห้งเนาะ ป่าที่ลึกที่สุดเนาะที่เราจะเกี่ยมเขาแม่นคือนี่เนาะนี่ โอ้ป่านี่แหละ ทางกะ ทางที่ไฮได้ทาง ตอนนี้เฮากาได้เลื่อนทางคำฮอตป้าเกี่ยมจะเข้าป่าห้าไข่มด <laughs> มานำกันสามสี่คนเนาะซาลินไปได้เลยพร้อมพร้อมลุยป้าแล้ว
พร้อม
พร้อมแล้ววะ พร้อมเข้าป่าแล้วเนาะอย่าฟ้าผ่านไปดิน
เอาลุงพัดเลย
บ่าจะไปหาอันเลย
ไปหาตะมด
หาไข่ไข่ตัวมดเนาะ
แม่น
ไข่มดอันเลย
ไข่มดไห่
มดไห่ไปไปนำกันเลยอุปกรณ์นั่นก็คือ ปลาแล้วลงพัดจับอันนี้ได้ดินเฮ้ย เออ ไปย่างไปก่อน ลุยวันนี้เนาะเกี่ยมลุยเข้าป่า โอ้ยังเป็นธรรมชาติเลยเนาะนี่ก็คือเขตป่าสงวนหรือว่าเขตป่าห่วงห้ามของบ้านบ้านซำทองเนาะเขตนี้เนาะเอิ้นห้วยไฟบ่ห้วยนี้นะห้วยไฟเนาะเข้าป่าเนาะเข้าป่าลึกลับ
เออนี่นี่
โอ้ป่าไม้ยังยังมีป่าไม้เยอะเนาะเขตนี้เนาะเขตป่าสงวนเด้อป่าห่วงห้ามของบ้านสำทองพอยอดห้วยไฟอันนี้แท้ก็ยังบ่บ่แม่นยอดห้วยไฟเนาะเฮาว่าเขามาห้าไข่มดก็ยังยังบ่เฮ็ดเนาะเป็นเด้อสาวลินเมื่อยบ่ <laughs> สาวลินเมื่อยบ่
ไม่
ยังบ่เห็นจักหางเลยเนาะ
อันนี้มักเหลเนี่ย
โอ้งามเนาะมักแลนี่มักแลอยู่ทางเทิงเห็นบ่มักแลบ่นี่
ตอเหล
โอ้ยังเป็นบ่มากเลย
อืม
แก้นเสือ
โอ้เอาไป
อันน้อยน้อยน้อย
แตกเลยนี่
เออนี่
นี่แหละมักเหลนะ
ยังเป็นบ่ยังเป็นต่อวะนี่
เป็ดเนาะ
โอ้อยู่คักเนาะบ้านเฮาจะเอาไปอินเนี่ยนี่
จัดบ่
ตอเหลฟาหองเลย <laughs> ดิหลังแม่ยังยัดเลยนี่คักดิแบบนี้
เฮาแบบไม่ใช่เนาะ
คักเนาะ ไปล้างซะเนาะ
อืม
โอ้งามหน่วยงาม
เพราะว่ามันเก้าแล้วเนี่ยนี่มักเก้ามักล้นมักมันล้นนี่
งามดิ ไปเยย
เดี๋ยวมันมาได้นี่เอามา
เฮ้ย
เอาไว้ก่อน
ม่อนมดก็
เออ
ก็ไม่ยาน
ปั่นดิ
จะปั่น
ฮัดนี่เนาะ
เออปิ้นมาปิ้นมัน
เออเออ
เอาเด้อเมียดสร้างนึงก่อน
ไม่ลูก
อ่ะได้แล้วโอเคบอก
เยอะไง
เอาได้แล้วเออเดินไปเดินไปหมด
ไปใกล้มันก็หาเจ๊ง
เด้อ
เออ
หนึ่งสอง
เนี่ยเจ๊งบ่หาเต็มเออคักคักคัก
โอ้คักหลาย
ตกกันเลยซะแล้วอ่ะ
เออได้ละ
ม่อนมา
โอ้ไปใกล้ดีแต่พันนี้
<laughs> ซาลินปี้สาง
เฮ้ย
ม่อนเอ็ดเบิ่งเจ้าเจ้า
เด็กก็ได้กัน
โอ้เหนื่อยเนาะนี่พาสาวลินมาลำบาก มาลำบากลำกั้นทุกคน <laughs> เออเป็นเลยเฮ็ดเลยหมดไห้นะ
ยังบ่เห็น
ยังบ่ทันเฮ็ดจักหางเนาะยังบ่ทันเฮ็ดจักหางเลย
โอ้มา
โอ้เหนื่อยบ่สาวลิน
เหนื่อย
<laughs> เมื่อยแหงบุกกลางป่าภูเขาเลยเนาะยังป่าเยอะได้นี่ป่าไม่เยอะโอ้ขี้ฟานเนาะนี่เนาะโอ้ยังมีฟานแต่จีเนาะนี่มาเบิ่งนี้ไหมมาเบิ่งนี้ไหม
เอ๊ะเนาะ
ขี้ตะฟ้าขี้ฟานแต่นี่เนาะกระโดดกระแดนอยู่นี่โอ้ยังมีเนาะนี่นี่สาวลินเคยเห็นเดือว่าขี้ฟานน่ะเคยเห็นบ่นี่นี่เนี่ยมาเบิ่งนี่นี่ตอนนี้เราตอนนี้เราก็ได้เลาะมากลางป่าเนาะกลางป่า
นั่นนี่หางมันไอเสียง
โอ้ นั่นนี่
โอ้เห็นแล้วว่ะกระลือ
หางหางเยอะๆนี่นี่
อยู่กระลือ
นั่นนี่
นี่เห็นบ่
เอออยู่เทิงแน่อันลำลำมันว่ะ
นี่แล้วหางดำ
โอ้คักแล้วบัดนี้อ่ะ
ๆมันมาลุ้นมาอยู่
อันลำลำนี่เนาะป้ามาลุ้นนำกันป่ะจะมีไข่บ่เนาะเฮาซอกห้าซอกห้าแบบนี้แหละทุกคนเฮามาเลื่อนป่าซอกห้าไข่หมดแบบนี้เนี่ยโอ้อยู่เทิงว่ะไอ้เดี๋ยวจะเอาลงมันไอ้เดี๋ยวจะเอาอะไรวะเก็บขึ้นเก็บขึ้นโอ้คักแท้เนาะเอาเป็นสางเลยบ่นี่โอ้คักหลายเนาะหางมดไทยที่เฮาซอกตามห้าหางมดยามนี้ก็เป็นยามที่ว่า
เห็นสองคนนี่ตก
ละลู่ซอกหางมดเนาะ
เกาะน้ำมันนี่ลงสองคนอยู่นะมันเทือกก็ลง
รุดเชย
เอล
เฮ้ยจ้าอย่าไทยเอ็ดเลย
เออไปนอนนี่เห็นชื่อนาจากไทย
ไทย
ก็ว่ามียาเออทางเสือเขานี่นะไปหนึ่งไปเลย
เออ
ทางเสือเขาเลยหานี่
เออ
โอ้ยตกตกตก
โอ้ยานบ่มีดอกโอ้ไปไทยเลยบ่
เรียบร้อยเรียบร้อย
ห่างเนาะพ่อเราสุกง่ายปั่นโลกไม่แน่เนาะ
โอ้ลงมาแล้วไป
ห่างเลย
ยัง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 
ห่างแน่ ยังบ่อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า
ห่างเลยเจ๊
ห่างแล้ว
เฮ้ยบ่ยามเป็นยาม
นี่เยอะเยอะบ่หรอห่าง
ปลา ห่างก้อนน่ะเนาะปลาเบิ่ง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 อย่าเข้าอย่าเข้าพันอย่าเข้าพัน
โอ้บ่มีละเบา เบา
โอ้โหเฮามาสองห่างหมดแต่ว่ามาเห็นห่างทำอิฐห่างก้อนแล้วห่างแล้ว
ไปไปไปตาโอจะ
โอ้ห่างซะเนาะไปสองห่างเมื่อวันนี้นะสองห่างเมื่อไปเราจะไปซอกเอาแบบนี้แหละเนาะมันเป็นห่างอยู่กลางป่าแล้วแต่ว่าห่างนี้มันเป็นห่างห่างเนาะหรือว่ามันมันบ่มีแม้เนื้อขนาดเนาะแต่ก็เป็นห่างทำอิฐที่เฮามาซอกเฮ็ดนี้เนาะแล้วก็ห่างนี้บ่ได้แล้วเฮาก็จะตามหาอีกห่างเนาะนี่อันนี้แหละนี่โอ้ห่างเยอะบ่เอาอะไรแล้วโอ้อันนี้บ่ห่างมดน่ะ
นี่ละหังหมด
ห่างมดไห้นี่ว่ะว่าอันเฮาอันเฮาอันเฮาไปซอกมันอันเฮาไปซอกมันแม่นเอานี้มันบ่
เยอะ แม่แล้วอันนี้แหละ
ว่า
ทำมาซอก
มีมีมีแม้บ่ห่างเนี่ย
ห่างก้อนแล้ว
มัน <laughs> ห่างก้อนน่ะว่ะ
ห่างก้อนแล้ว
ป้าคิดว่าได้ห่างเยอะปะนี่คือจิได้ฮอตโลนบ่เนาะไข่มันเนาะ
โอ้ลองฟันเบิ่งไปยังเจอมีแม่จังกวง
อืม บ่มีบ่มีแล้วคันมีหัวนั่นน่ะเนาะซาลินอันพันน้องเบิ่งเบิ่ง
มียังมี
มีบ่
ฟันให้ลึกๆ
มีบ่บ่มีแล้วคันมีก็ใต้แล้ว
ทางมดให้น้ำ
โอ้อันนี้เอิ้นหังเอิ้นหังมุดไห่เนาะทีละลูกนึงก็มีเทื่อนึงเนาะ
มาดูอันป้ายป้าย
อ่าย่าบ่มีแล้วคือละลู
ป้ายป้ายนาว
ละลูป้ายนาวเนาะทายทายนาวเนี่ยจังมีเนาะ
ต้นหอน ป้ายนาวต้นหอนเก็บดูไม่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 ป้ง
ไป บรรยากาศกลางป่าเป็นไงเด้อลินเมื่อยบ่
เมื่อย
<laughs> น้องสาวว่าเมื่อยแห้งว่าเนาะนี่โอ้
เอิ้นเอ็ดเลย
ปลาเลยหางเยอะเนาะสาวลิน
แม่น
ตอนนี้จิเจาะเบิ่งบ่าจิมีไข่บ่เนาะมีไข่มดบ่
หาเสือ
โอ้มีบ่
เดี๋ยวนี้ตายมันสิ
มีบ่ โอ้หางเยอะคือเม่นเบาก้อนบ่ <laughs> โอ้
แม่เฮ็ดสร้างยัง
นั่งอยู่นั่งอยู่
เรียกยังไงเอ็น
โอ้
สบายดี อันนี้ใต้
อย่าปากแม่มิว โอ้หางใหญ่แท้ นี่ล่ะมิวเอ้ย โอ้ลายเนาะเอามาอีแม่มิวเอาแม่
อันโอ้เอ็น ยังว่ามดใกล้สิละขั้นน่ะ
อืมเขาเคยเลย
โอ้ โอ้มีแท้เนาะ มิวชอบเอามิว
ไข่
โอ
ไข่เป็ดใบแม่
้
อยู่ก็ตามก้นจังเลย
โอ้ต่อยเบิ่ง
ครับคนครับ
โอ้เอแท้นี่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  ลงมาย่อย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 
ยังไข่น้อยเนาะ
มันก็เอายืดได้
ไข่น้อยเนี่ยไข่ไข่น้อยเนี่ยเป็นโตเป็นนั่น
อืม
กูนั่ง
อ่าหมุนแท้เนาะชาวลินนี่ มันแท้ต่อยไข่มดไอ้มิวเอามาอยู่อีไอ้มิว
นับออกยังออกพี่
เอาสกัดเอ้ยหายจี
เอามัดมา
เน็ตเราก็แต่งไปใครเถอะ
เป็นค่ะ
เอาอะ
ต้อยอันนี้สิ